หมูตุ๋น
หมูตุ๋นนั้นนิ่มมากเลยอร่อยมาก
21
รอยเป็ด
9ไม้เท่าไหร่
โอ
ไม้ละ8 บาท
้ อะไร
กระเป๋าเงินหัวหาย
หายเหรอ แต่มี บอกว่าไรนะถึงยังเรียกชิวเปียแต่ว่ากระเป๋าว่าเรียบอกให้เจอ
ไม่มี
อย่าลืมมาเช้าขับรถคันนี้ป่ะ
ที่ อะไรนะ ไม่มี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาม่าป้าเหลี่ยว
โอ้
เดี๋ยวจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศนะไปกินก๋วยเตี๋ยว เรือ ใช่แล้วก็หมูสะเต๊ะเนื้อ อร่อยนะคะ
สรุปว่ามันคือหมูหรือเนื้อทำไมเป็นหมูสะเต๊ะเนื้อ
อ๋อไม่รู้
<laughs> วันนี้เนี่ยเดี๋ยวอาม่าเนี่ยจะพาเราไปนะครับที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่มันมีเนื้อสะเต๊ะ เป็นแบบหมูเต๊ะอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
พวกหมูเต๊ะแต่ว่าเนื้อสะเต๊ะหากินยาก
อ่าค่ะ อ่า หากินยากอ่ะ
แต่ร้านเนี้ยเด็ดมาก
เหรอคะ
เรากำลังวิ่งมาอยู่บนถนนราชพฤกษ์
อ่า
ปกติอาม่าชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือไหม
ก๋วยเตี๋ยวเรือโอ้สมัยก่อนเราผ่านลึกพวกลึกไปกินอ่ะ
สมัยก่อนลือนี่กินก๋วยเตี๋ยวเรือนี่ชามละกี่บาท
ที่กินที่ไอที่อะไรที่มีทหารที่ทหาร ต่อตั้งเอาไว้ยังไง กลมๆอ่ะ
อนุสาวรีย์
อ่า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 
เรียกอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
อ่า อ่าอนุสาวรีย์อ่ะ ที่
สมรภูมิพูดดิ
สนนภูมิ
สมรภูมิ
สนนภูมิ
สมรภูมิ
เขากินติก๋วยเตี๋ยวหรือไอเข้ามาขายหลายๆเจ้าแล้วว่าขับ รถไปกินเองพาพวกลูกๆไปกิน
ชามเท่าไหร่ชามเท่าไหร่
ทำเดิม10 บาทละ20อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
10 บาทละ20อ่ะ
เดี๋ยวเรากลับมาที่หมู่บ้านเก่าครับ
อืม
เพราะว่ามันมีประเด็นว่าตอนนั้นอะ มาแล้วมาเปลี่ยนกางเกงด้วย
อ๋อ
ที่จำผิดไม่ได้เห็นเมื่อวานเห็นวันซืน
อ๋อ <laughs>
ลุ้นกันครับว่าจะเจอไหม
แห้ง
กระเป๋าเงินหัวหาย
หายเหรอ
นี่
เจอแล้วใช่ไหม
เจอแล้ว โอ้โห ย
แข่งจริงๆว่ะ
ต้องโทรบอกเมียก่อน
นี่เงินอะไร
เจอแล้วจ้า โอเค thank you จ้า
นี่เงินอะไรวะไม่รู้จักอ่ะ
เขาเรียกเงินเยนแม่
เงินเยนอ่ะ
ใช่เงินประเทศญี่ปุ่นอ่ะ
อ๋อ
ทำไมก๋วยเตี๋ยวเรือต้องชามเล็กรู้ไหม
อ่ะ
อัวไม่รู้ว่าถามลือเนี่ย ลือรู้ไหม
ไม่รู้
โอ้โหไม่รู้อีก
ถึงแล้ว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 
อ๋อหนวดวัดดงมูลเหล็ก นี่เลยตรงร้านนี้ จอดหน้าร้านเลย
โอเค
ใส่แมสแล้วลงไปกันจ้า เมื่อกี้เนี่ยที่เราคุยกันในรถอ่ะ มันจะผิดคาดเคลื่อนนิดนึงคือเจ้าของร้านบอกว่ามันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นก๋วยเตี๋ยววัดดงมูลเหล็กเป็นสไตล์แบบก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นแต่ว่าไฮไลท์คือเขามีเนื้อสเต๊ะ วันนี้เดี๋ยวสั่งทั้งหมูเต๊ะและเนื้อสเต๊ะมาด้วยร้านนี้เด็ดมากเอามาแล้วโอ้โหชามใหญ่มาก
นี่
อันนี้หมู เดี๋ยวจะรีวิวให้ก่อนนะก่อนที่เราจะปรุงหรือใส่อะไรเข้าไปนะ ที่นี่เนี่ยคือจะออกแบบประมาณแบบน้ำซุปเข้มข้น
และนี่อะไรนี่เนื้อชัด
ไม่ใช่หมูตุ๋นหมูตุ๋นลูกเอ้ยแม่
ๆไปสั่งกินเลย
นี่ มีเดี๋ยวเมื่อกี้สั่งแล้วเนี่ยสั่งเนื้อเต๊ะกับหมูเต๊ะมาให้ละชิมก่อนชิมก่อน โอ้โห อาม่าลองกินเส้นเขาก่อน
เส้นนะ
เส้นนุ่มมาก
เครื่องเทศที่มันจะไม่เหมือนร้านอื่น
ลูกชิ้นเนื้อวัวนี่มันอร่อยมากว่ะนุ่มมาก
ไปสั่งกินดิลูก
ไม่เด้งไม่แข็งเลย
เอกลักษณ์ของร้านนี้เครื่องเทศหอมมาก
ถ้าเกิดคนที่ชอบกินเครื่องในนะ มาร้านนี้จัดเต็มเลยนะมีทุกอย่างแต่ถ้าไม่อยากกินเครื่องในก็สั่งแค่เล็กชิ้นสดก็ได้นะครับ
หมูตุ๋นนั้นนิ่มมากเลยอร่อยมาก
หมูตุ๋น เดี๋ยวขอลองกินไส้หน่อย
ไปเอาไปเลย นี่อะไรวะนี่ตับเอาไป
ไส้เขาก็ไม่คาวเลย
อร่อยมาก
อันนี้หมูนะครับอันนี้เนื้อสเต๊ะ เอามาสำหรับคนชอบกินมันเนี่ยจะมีมันอยู่ที่ปลายไม้ครับ แต่กูงงว่านี่ใช่เนื้อเหรอ มันหน้าตาเหมือนกันเลยนะ
ผมชิมให้ไหมเฮีย
เอาดิชิมให้เอาเลย
ผมชิมให้
แม่รู้มากรู้มาก
วันนี้เฮียจิ้มมา
จิ้ม แต่จริงๆเขาก็แยกมา
ก็เปรียบเทียบครับยังไม่รู้ว่ามันอะไร
โอ้โหโอเคอันนี้สรุปเป็นหมูใช่ไหมครับหรือเนื้อทำไม รสชาติเหมือนกันเลยนะ ไม่เหมือนเหรอ
ใช่
ผมลองเลย
ถ้าเนื้อมันจะมีเม็ดผักชี ถ้าหมูจะไม่มีค่ะ
เอาไม่เหมือนนะ
ใช่ไม่เหมือน
ไม่เหมือนใช่
แล้วร้าน ยี่ห้อนี้ปีกี่ปีครับ
ประมาณ20 ปีค่ะ
20 ปีนะครับ
ที่ตรงนี้นะคะแต่วันนี้สาขาอื่น
ครับ ไม่เกี่ยว
ลูกไปกินเถอะไม่ต้องรอ ถ่ายแล้วก็เหมือนกันเรา ไปกินเถอะลูกไปสั่งเลยลูก
ทีมงานกำลังคิดว่าแล้วใครถ่ายวะ เป็นไง
อร่อย หมักมาอย่างดีหมูนิ่มมากน้ำจิ้มหวานคุณกล่อม
หวานคุณกล่อมเลยนะฮะ ไม่ใช่กลมกล่อมนะฮะ เดี๋ยวเฮียจะรีวิวเนื้อสเต๊กดูนะครับดูจากปริมาณไม้ที่กองอยู่ก็เห็นแล้วมันน่าจะต้องอร่อยเนื้อเขาเมื่อกี้ที่ถามเจ้าของร้านอะว่าสรุปนี่มันเนื้อหรือมันหมูเพราะว่ามันนุ่มเหมือนหมูเลยกินแล้วคิดว่าเป็นหมูเลยอะ
โอ้อร่อยมาก
นะอร่อยนะ อ่ะเดี๋ยวให้ทีมงานลองลุยเลย
เอาแล้วนะครับ
ลุย เดี๋ยวทีเดียวแพ็คคู่เลยเหรอ
คู่แพ็คคู่เฮีย
อร่อยไหม
โอ้โห บอกพิกัดก่อนนะตอนนี้เราอยู่แบบ ใกล้ๆกับวงเวียนพระราม 5เนี่ยไอ้นี่ยังฟินอยู่
ว่าอร่อยมากเลยเนี่ย มันเหมือนแบบไม่ผักชีมัน
ตัดมาตัด
กินเนื้อมันไม่เลี่ยนด้วย
มาตัดกินเนื้อ
ฉ่ำ
ก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้นะชามใหญ่ๆแค่70 บาทเท่านั้นเอง ไปสั่งเลยลูก
แล้วก็
หมูนี่นะไม้ละ8นี่
ไม้ละ8ใช่ไหม10 ไม้กี่บาท
10 ไม้ละ80
20 ไม้อ่ะ
106
21
108
9 ไม้เท่าไหร่ ไม้ละ8 บาท จริงๆร้านนี้เนี่ย
ไปสั่งเร็ว
ไม่ได้มีแค่อาหารพวกนี้ยังมีพวกปอเปี๊ยะมีขนมหวาน เยอะแยะเลย
เอาจากที่อีมาเรื่องไอ้ขนมถ้วย
เอามากินขนมถ้วยป่ะ
เอาขนมถ้วยไหม มีขนมถ้วยด้วยขนมถ้วยที่เป็นแบบถ้วยกระเบื้องอ่ะ
อ๋อหมดขายดี
หมด
อ๋อหมดอดแดก
ลูกสั่งในลูก
อ่ะอันนี้เดี๋ยวให้ทีมงานลองกินดู
เดี๋ยวจะลองน้ำจิ้มอันนี้มั่งเรียกว่าอะไรนะ อาจารย์ไม่มีใครกินอาจารย์เลย อาจารย์ที่นี่จะหวานกว่าที่อื่น ที่อื่นเขาจะเปรี้ยวนำอันนี้จะหวานนำ
สั่งก๋วยเตี๋ยวยังลูก
เผ็ดกว่าร้านอื่นนะ แซ่บรสจัด
เ
ยังไม่รู้รส น่าจะต้องอีกชิ้นหนึ่ง
คือว่าพี่คัดละ
รีบ
พอละ
ทำนี่หรือเปล่า
มันมีรสชาติของเนื้อแบบชัด ชัดเจนเด็ เดี๋ยวลองหมูดูบ้างนะ รสชาติเหมือนอะไรนะเหมือนกะหรี่
เหมือนกัน
ยังไม่รู้รสขออีกไม้หนึ่ง
อุ้ยเกียรถ่ายแล้วนะ
มันเริ่มยาวแล้ว
ไปก็กิน
อร่อยมาก
กินให้หมดเลย
น้ำจิ้มเลย ไม่ได้จิ้ม
แล้วก๋วยเตี๋ยวสองใบนี้ของใคร
เฮ้ย ก๋วยเตี๋ยวสองชามนี่ใครกิน แล้วกูจะรู้ไหม
แล้วนี่อะไรฮะ
อะไรคะ
กินบนรถได้ไหม
ได้มาก
ขนมครับของซิวเนียของซิวเนีย
อันนี้เป็นลูกหยีค่ะ อันนี้เปลือก
เอาสักสองห่อลงให้ ลูกน้องเอาไปกินบนรถมา แล้วรถของเราจอดอยู่ตรงไหน
เฮ้ยถามคำถามแปลกๆแล้ว รถของเราจอดอยู่ตรงไหน
ไม่ใช่อีอะอี
อ๋อ เคยเห็นอาม่านั่งแลมโบไหมครับ ใช้เวลาขึ้นลงแม่งประมาณครึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นไม่กล้าเอาไปรับแกอีกเลยสงสาร เนี่ยฮะร้านนี้ ไหว้อะไรอ่ะ อาม่าเล่าให้ฟังหน่อยเมื่อกี้เห็นอะไรทำไมอยู่ดียกมือไหว้ขึ้นมาเมื่อกี้
เอา นึกอยากจะให้ว่าพูด
หลังจากที่เรากินกันมาแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นหมูสะเต๊ะร้านนี้นี่คือแบบ อร่อยมากอ่ะ
อร่อย
ซุปเข้มข้น
อืมใช่
ราคาไม่แพงเพราะว่า ชามเขาใหญ่ กินกันแบบจุกๆคาด belt ด้วยคาด belt ตอนนี้อาม่าปิดรายการได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่เรามากินก๋วยเตี๋ยว หมู เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยมากร้านอะไรคะ วัดดงมูเหล็ก อร่อยมากๆไม่แพงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์เอาอาม่าป้าเหลี่ยว
โอเควันนี้เราสองคนลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมึงไม่ต้อง
อะไรมึงไม่ต้อง
มึงไม่ต้อง ปล่อยพวงมาลัย
อ๋อ
กูอังตาลาย